วันนี้ก็เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เรื่อยๆยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังยังเงียบๆอยู่นะครับ น้ำอ้อยสดของเรานะครับ คนก็เริ่มมาเดินเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่ายังยังไม่ค่อยพลุกพล่าน นะครับ
น้ำอ้อยคั้นสดไหมคะขวดเล็กสิบบาทจ้า
สู้ๆครับ สู้ๆอาชีพสุจริต สู้กันต่อไปครับผม อ้อยคั้นน้ำ เหลือเยอะอยู่เลยฮะเนี่ย
น้ำอ้อยคั้นสดไหมคะขวดเล็กสิบบาท
ได้ประมาณ
ขวดใหญ่ยี่สิบจ้า
ยังไม่ถึงสี่ร้อยนะฮะได้สามร้อยกว่าบาทอยู่เลยฮะยังไม่ถือว่า ยังไม่ถือว่าได้ ดีนะครับ ยังเงียบอยู่นะครับ
น้ำอ้อยคั้นสดไหมคะ
ตลาดใหญ่ขนาดนี้มันปกติตั้งแต่หลักพันนะ ตั้งแต่หลักพัน แต่ว่าช่วงนี้มันเขาเกี่ยวข้าวแล้วก็เป็นหน้าหนาวด้วยนะมันก็เลย เอ่อ
เอาขวดเล็กสิบบาทจ้า
มีลูกค้ามาแล้วครับ พอดีมีแฟนมาช่วยขายนะ <laughs> ผมก็ได้เวลา ได้โอกาสถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ ยังเรื่อยๆนะครับยังเรื่อยๆ บรรยากาศ บรรยากาศหลังร้านครับ
น้ำอ้อยคั้นสดไหมคะขวดเล็กสิบบาทจ้า ขวดใหญ่ยี่สิบ
โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปถัดไป <laughs> สวัสดีครับ